รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราจะพามาแบบเพื่อคนรุ่นใหม่วัยรุ่น ตรงนี้เป็นมุมยอดฮิตค่ะที่หลายๆคนมาแล้วต้องมาถ่ายรูปเช็คอิน
สนับสนุนโดยพรีโกช่วยให้ปรุงสปาเกตตี้แสนอร่อยได้ง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอน เครื่องซักผ้า Haier Self Cleaning Series ซักกี่ครั้งก็ล้างถังให้สะอาด
One Day Special มาแล้วนะคะ วันเสาร์ต้นเดือนแบบนี้วันหยุดของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ แต่ด้านเป็นวันหยุดที่แสนน่าเบื่อจริงๆ ไม่รู้จะออกไปไหนกันดี รถเมย์จะมาเปลี่ยนวันหยุดที่แสนน่าเบื่อของคุณให้กลายเป็นวันพิเศษกันค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีพิกัดฮิตที่ชาวโซเชียลเนี่ยเขาไปเช็คอินกันในช่วงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้ตกเทรนด์แล้วก็มีรูปสวยๆลงโซเชียลกันนะคะ เริ่มจากที่แรกเลยมาเช็คอินความเก่าแบบคลาสสิกกับคาเฟ่สุดฮิตที่ย่านตลาดน้อยกันค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งจ้า สวัสดีค่ะ One Day Special วันนี้บอกเลยว่าจะพามาแบบเพื่อคนรุ่นใหม่วัยรุ่น คือเป็นการเที่ยวอีกมุมหนึ่งอะค่ะ อย่างถ้าเป็นสมัยก่อนมาเราเห็นวิถีชีวิตเข้าใจได้ แต่มันมีการปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น ตึกด้านหลังของเราเป็นต้นนะคะ กลายเป็นจุดเช็คอินของวัยรุ่นที่แบบว่าหลายต่อหลายคนมาต่างชาติมา บ้านเหลียวแล ป้ายเขาติดอยู่ที่เสาเนี่ยค่ะ บ้านนี้100 กว่าปี ตอนนี้มีการเอามาปัดฝุ่นใหม่ กลายมาเป็นเหมือนคาเฟ่แล้วก็บาร์เก๋ๆน่ารักน่ารักที่มันอยู่ในซอกในซอย ใช้ตึกเก่าลักษณะเป็นจีน ถ้าคุณเห็นนี่ ไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้นะคะ ดูแค่ข้างนอก ดูกำแพง ตั้งแต่ที่เราเดินเรียบๆมา แล้วก็จะเห็นประตูโครงสร้างของบ้านที่เป็นลักษณะไทยผสมความเป็นจีน เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ ที่นี่ชื่อว่า patina patina คืออะไรข้างในนี้เลยค่ะ หลุดเข้ามาด้านในค่ะ โครงสร้างตรงนี้ที่เราเห็นนะคือจะเป็นบ้านสไตล์แบบจีนโบราณ ถ้าสังเกตเนี่ยเราอาจจะเห็นบ้านลักษณะเนี้ยภูเก็ตสงขลาแถวถนนนางงามอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาลักษณะก็จะเป็นโครงสร้างเดิมของบ้านจีน โบราณที่จะต้องมีช่องตรงกลางโถงอย่างเงี้ยเพื่อรับช่องแสงด้านบน แล้วเข้ามาก็จะต้องเห็นแน่ๆ คือจะต้องมีบ่อน้ำอะค่ะ ซึ่งบ้านนี้ก็จะมีบ่อน้ำอยู่2บ่อนะคะโซนนี้ทะลุไปด้านในก็จะมีอีก1บ่อนะคะ บ้านใช้โครงสร้างเดิมทั้งหมดมีการ renovate แค่บางส่วนเท่านั้น ถ้าคุณสังเกตเนี่ยอย่างที่บอกไปข้างนอกที่เห็นผนังตึกก็จะเป็นแบบแผ่นปูนที่มันหลุดล่อนๆออกมาเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็กลายเป็นเสน่ห์ของบ้านเก่าโบราณ แล้วเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยค่ะเดินเข้ามาเป็นของเก่า เก้าอี้ไม้ chandelier ของเก่านะคะ โครงสร้างต่างๆ ที่ยังมีความเป็นจีนหลงเหลืออยู่ อย่างอันนี้เห็นไหมคะ หลังคาจั่วแบบสไตล์จีน แล้วก็จะมีฉลุอะค่ะตรงผนังช่องลมต่างๆ ให้แบบว่าใช้ของเดิมหมดเลย บ้านนี้เนี่ยนะคะเดิมชื่อบ้านรัฐบริรักษ์สร้างตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นมาใช้ชื่อบ้านเหลียวแลอย่างที่เราเห็นอยู่ที่ป้ายข้างนอก พอธันวาคม 2563 มีการปรับเปลี่ยนโฉมเรียกว่าปัดฝุ่นใหม่ทั้งหมดของบ้านนี้เลยอะค่ะ เปิดมาเป็นคาเฟ่บาร์แล้วก็แกลเลอรี่ที่ใช้ชื่อว่า patina patina หมายถึงอะไร patina คือร่องรอยเสน่ห์แห่งความคลาสสิก ก็เลยกลายมาเป็นบ้านหลังนี้นะคะ กว้างขวางมากจริง คือข้างหน้าเราจะดูว่ามันแบบดูแคบๆนะ แต่พอเดินเข้ามาคือข้างในลึกเข้าไปนู่น จะบอกห้องน้ำคลาสสิกมาก แอบเข้าไปแล้ว ห้องน้ำเป็นประตูแบบเหมือนเป็นบานเฟียมสองบาน เปิดแล้วก็ปิดมันปึ้ง แล้วต้องใช้กรล็อกอะค่ะ แบบบ้านสมัยโบราณเลยอะได้ feel มากจริงอะ เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในอีกโซนหนึ่ง ตรงนี้เป็นมุมยอดฮิตค่ะที่หลาย ๆ คนมาแล้วต้องมาถ่ายรูปเช็คอิน กับประตูบานเฟียมโบราณกับเก้าอี้ทรงสูงตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องแสงส่องลงมาบนศีรษะพอดีตรงนี้ โซน outdoor ไปแล้วนะคะ ก็จะมีในโซนของ indoor ด้วย indoor อย่างที่บอกไปก็จะเป็นบาร์เป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้ ใครอยากจะมานั่งหน้าเคาน์เตอร์บาร์ก็ได้นะคะ ก็จะมี chandelier เก่าแบบนี้ แล้วก็การตกแต่งมีเสาแบบเป็นสไตล์แบบว่าอันนี้ก้ำกึ่งมันเป็นฝรั่ง มันเป็นแบบมาผสมอยู่แล้วก็ติดกระจกเพิ่มเข้าไป มันก็จะดูกว้างนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกาแฟ แล้วก็เครื่องดื่มที่เป็นแบบเฉพาะของที่ร้านเขาเลยเมล็ดกาแฟที่นี่พิเศษนะคะเขาใช้กาแฟไทยผสมกับกาแฟของบราซิล ถ้าเป็นกาแฟไทยเนี่ยมาจากดอย 30,000 จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ blend เข้ากับกาแฟของบราซิล ก็กลายเป็น house blend ของเขาเองนะคะ ใครที่ไม่ทานกาแฟไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงที่นี่เขามี homemade syrup ค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่เป็นประเภทแบบไซรัปที่ทำเองเป็นงาน homemade ทั้งหมดนะคะ แอบชิมมาแล้วเมื่อกี้นี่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 อร่อย มันมีความหอมละมุน ตอนแรกนึกว่าอันสีนี้ ruby ไทยนึกว่ากระเจี๊ยบไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นแบบว่าผสมระหว่างลิ้นจี่กับอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราลองสั่งเมนูมารวมไปถึงมีประเภทแบบว่าขนมขนมหวานด้วย เดี๋ยวลองสั่งกันมา เดี๋ยวไปแนะนำเมนูให้ฟังนะคะ มาแล้วนะคะที่เราสั่งไปค่ะ เครื่องดื่มต้องเอาแบบที่มันเป็นกาแฟผสมมาด้วยนะจ๊ะ Orange Cano นี่เลยก็จะเป็นกาแฟผสมกับส้มนะคะ อีกอันนึงชื่อ Ruby Type Ruby Type อันนี้ก็จะทำมาจากไซรัปที่เป็นสตรอเบอรี่ใส่กับลิ้นจี่ลงไป มันก็จะมีความหอมๆหวานกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยขนมเนี่ยนะคะก็จะมีนิวยอร์กชีสเค้กแล้วก็เลมอนทาร์ตค่ะ ใครที่ชอบครัวซองก็มีครัวซองด้วยนะคะ มีอย่างอื่นอีกมากมาย ตอนนี้ต้องบอกจริงๆว่าตึกเก่าๆแบบนี้ค่ะ ที่แบบว่าเขาเอามา renovate แล้วทำใหม่กำลังเป็นที่นิยมมาก เรียกว่ามาย่านเก๋าเอาใจคนรุ่นใหม่กันเลยทีเดียวอะค่ะ อีกเบรกหนึ่งเรามีพิกัดในจุดต่างๆ ที่อยากจะพาไปเหมือนกันเก๋ๆต้องรอสักครู่ช่วงหน้าค่ะ เช็คอินความคลาสสิกแล้วก็ได้มุมถ่ายรูปสวยๆ ที่ patina กันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าใครที่ชอบบรรยากาศคาเฟ่ในป่าที่ลายล้อมไปด้วยธรรมชาติ โอ้โหคุณต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ คุณจะต้องหลงรักกับที่นี่อย่างแน่นอน
สนับสนุนโดยพรีโกช่วยให้ปรุงสปาเกตตี้แสนอร่อยได้ง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอน ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
มาอีกหนึ่งพิกัดค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเมื่อกี้เราไปดูแบบว่าตึกเก่าเป็นบ้านเก่าใช่ไหมคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาแบบเป็น outdoor กันบ้าง นอกจากการเป็นคาเฟ่แล้วเนี่ย เจ้าของเขาบอกเลยว่าเขาอยากจะให้มันเป็นจุดหมายปลายทางของใครหลาย ๆ คนที่ชอบมากกว่ากาแฟ คือมันมีธรรมชาติ คุณเชื่อไหมว่าที่เรายืนอยู่เนี่ยสุขุมวิท 52 นะคะ ก็คืออยู่ย่านอ่อนนุช เข้าซอยมาถึงปั๊บคุณจะเจอกับกำแพงอิฐก้อนใหญ่ๆ สีเทาๆ แต่พอเดินหลุดเข้ามาเท่านั้นนะคะ มันกลายเป็นบรรยากาศเหมือนป่าในเมืองตามคอนเซปต์ที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาอยากให้เป็น ต้องเล่าเท้าความกลับไปก่อน ร้านนี้เนี่ยชื่อว่า thewoodland นะคะ เจ้าของร้านเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีไร่กาแฟอยู่เชียงดาว ปรากฏว่าเขาก็จะรู้แล้วว่าเทรนด์ช่วงนี้เนี่ยการดื่มกาแฟมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่การดื่มกาแฟแล้วอะคือคนต้องการอะไรที่มันมากกว่านั้น เขาก็เลยพยายามหาคอนเซปต์ว่าจะเป็นแบบไหนเขาอยากให้ทุกอย่างมันกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่บอกอะโดยการดึงเอาธรรมชาติเข้ามา แล้วทุกคนก็จะได้มารวมตัวกันที่นี่นอกจากจะได้กินกาแฟอร่อยๆธรรมชาติก็มี พอเขามีคอนเซปต์นี้ปั๊บเขามาหาที่ค่ะ มาหาที่เข้าซอยสุขุมวิท52 มาปั๊บเจอที่ตรงเนี้ย แล้วมันก็จะเป็นที่ที่มันมีต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะเขาก็เลยแบบอ่ะใช่แล้วตรงนี้แหละเขาจะทำเป็นป่าในเมืองพอทำป่าในเมืองเสร็จปั๊บก็เลยกลายมาเป็นที่ที่นี่ซึ่งเข้ามาปุ๊บเขาก็ต้องทำทุกอย่างให้มันกลมกลืนนะคะคุณเข้ามาคุณต้องเจอไม้แน่นอนทุกอย่างในการตกแต่งที่นี่ไม่ว่าจะเป็นโซนที่สั่งเครื่องดื่มขนมหรือแม้กระทั่งที่นั่งและของตกแต่งต่างๆนี่คือเป็นไม้หมดเขาก็เอามาทำเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งของที่นี่นะคะส่วนกาแฟไม่ต้องพูดถึงอย่างที่เราบอกโอ้โหเจ้าของร้านเขามีไร่กาแฟของตัวเองที่เชียงดาวถูกไหมคะเขาก็เลยมีการแบบว่าทำกาแฟโดยการใช้เมล็ดกาแฟของไทยนี่แหละส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็เอามา blend เข้ากับกาแฟของบราซิลเพื่อที่จะให้มันแบบว่าไม่หนักจนเกินไปเขาบอกว่ามันจะเป็นรสชาติที่ถูกปากอีกอันนึงคือใครแบบชอบสาย fruity หน่อยเขาก็จะใช้เป็นเอธิโอเปีย กัวเตมาลาแล้วก็เมล็ดพันธุ์ของลาวเนี่ยเอามา blend เข้าด้วยกันดังนั้นคือใครชอบแบบไหนก็ได้เลยหรือถ้าใครไม่ทานกาแฟคุณมาที่นี่ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเขามีพวก non coffee ก็จะเป็นน้ำสกัดเย็นหรือว่าประเภทแบบว่าเครื่องดื่มโซดาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากเครื่องดื่มอีกซุ้มหนึ่งอยากจะสั่งขนมก็ได้เหมือนกันนอกจากขนมแล้วก็ยังมีอาหาร ง่ายๆแบบอาหารจานเดียวพูดไปทั้งหมดก็คือเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันค่ะโอเคไป เข้ามาถึงปั๊บซุ้มแรกที่เราจะเจอคือซุ้มเครื่องดื่มก่อนเลย มีมากมายทั้งกาแฟต่างๆที่เราอยากจะทานก็คือเลือกได้เลยว่าใครชอบแบบไหนนะคะ iced coffee มี hot ก็มีนะคะแล้วก็ประเภทชาใครที่ชอบทานชาที่นี่ก็มีชาประเภทต่างๆให้เลือกมากมายอยู่นะจ๊ะ ชาผสมผลไม้แบบช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้แล้วก็เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอย่างนี้นะคะแล้วก็เฮ้ยมีปังเย็นด้วยขนมปังเย็นเวลาเรา feel เวลาร้อนๆนิดนึงเราก็จะอยากนึกกลับไปเหมือนสมัยตอนเรายังเป็นเด็กเนาะกินขนมปังใส่โอวัลตินใส่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยใส่โอวัลตินแล้วก็เป็นนมชมพู หรือว่าจะเป็น coffee ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ใส่ขนมปังลงไปเนาะอีกอันนึงนี่ White Cloud อันนี้เป็นลาเต้แล้วก็มี top ด้วยเมอแรงแล้วก็มีเผาๆนิดนึงยืดๆเนาะ เดี๋ยวเราลองงั้นเอาลองปังเย็นกับ White Cloud ค่ะไปดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไง go ครับ มาอีกซุ้มหนึ่งหน้าตามันจะดูคล้ายกันนิดนึงนะคะแต่ อันนี้ขายขนม ในที่นี้โอ้โหเขามีหลายอันน่ะคือคุณจะกินเล่นกินจริงจังกินอิ่มได้หมดเลยแต่อย่างวันนี้เราเอาเป็นแบบว่า Woodland Bread ได้ไหมคะมันเป็นเหมือนขนมปังแล้วมีแบบช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้สีก็จะเหมือนไม้ๆนิดนึงนะให้มันดูเป็นลายแบบนั้นแล้วก็บราวนี่นี่เขามีบราวนี่ด้วยเวลาลูกค้าจะรับออเดอร์นะคะก็คือพอเรามาสั่งที่เคาน์เตอร์เสร็จใช่ไหมคะเขาก็จะมีเครื่องติ๊ดๆให้เราเราก็จะไปเดินเล่นถ่ายรูปตามจุดต่างๆอะไรก่อนได้หมดเลยเสร็จปั๊บเขาจะเรียกติ้ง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 กลับมาเราก็จะกลับมารับที่เคาน์เตอร์ตรงนี้แล้วก็ไปหาจุดต่างๆนั่งที่นั่งก็คือจะมีทั้งโซน outdoor นี่หรือบางคนอยากจะนั่งในร่มก็มีหรือจะเป็นบันไดวนก็มีขึ้นไปชมสวนข้างบนเดินขึ้นไปได้นะคะแล้วก็มีที่นั่งรอบๆข้างนอกที่นี่เป็น pet friendly นะคะในโซนบริเวณด้านนอกนี้ก็คือพาน้องหมามาได้ก็มีสายจูงแล้วพาน้องวิ่งเล่นกันได้ตรงนี้ ก่อนการเริ่มต้นเราต้องจ่ายตังค์ก่อน เราเลือกได้เราเลือกได้อันนี้ได้4ไม่ซ้ำกันต้องดูว่าเราอยากได้แบบมีกรอบไหมอันนี้แบบไม่มีกรอบ แต่ว่าจะมีรูปหัวใจเขาก็บอกว่าเป็นช่วงแบบ เป็น limited edition ช่วงวาเลนไทน์เขาก็ยังทำคอนเซปต์นี้ไว้อยู่หรือเนี่ยจะอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ เฮ้ยยังไม่ทันตั้งตัวเลยหน้าเหลือหลามากเลยอ่ะ ไม่ทันสักรูปอ่ะ รูปจะดีที่รูปสุดท้ายรูปเดียวค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือไม่ทันตั้งตัวอะไรยังไงต่อเสร็จแล้วนี่ไงถ้าอยากได้ไฟล์ดิจิตอลสแกน QR code ตรงนี้อีกทีหนึ่งค่ะ ทั้งหมดที่เราสั่งมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ <laughs> เมื่อกี้ดูจากรูปดูไม่ใหญ่นะมาจริงๆก็คือใหญ่โตอยู่ทีเดียวนะคะอันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นลาเต้แล้วก็มีเมอแรงข้างบนอันนี้สั่งมาเพิ่มเป็นแบบว่าน้ำเพื่อสุขภาพนิดนึงอันนี้ชื่อ All for Wit เป็นแครอทใส่น้ำขิงอะไรประเภทพวกแบบน้ำผลไม้อย่างนี้นะคะสกัดเย็นแล้วก็ขนมปังเมื่อกี้ Woodland Bread แล้วก็บราวนี่นะชิวๆอันนี้เราเข้ามาเลือกนั่งบรรยากาศแบบนั้นในร่มนะคะถ้ามาช่วงกลางวันก็คือตรงนี้เขาก็มีแอร์เป็นห้องกระจกโล่งเลยเราสามารถจะมองทิศทางต่างๆได้แต่พอเวลาช่วงเย็นปั๊บบรรยากาศดีๆอากาศดีๆพอออกไปนั่งด้านนอกอย่างเงี้ยแดดร่มลมตกขอชิมก่อนชิมอะไรดีล่ะ เข้มข้นไม่แบบหวานมากแล้วก็ช็อกโกแลตแบบมีขมๆนิดนึงอ่ะ ต้องให้มีความเข้มแบบนี้มันใช่เอาจริงๆนะคุณผู้ชมเดินมาจากหน้าปากซอยสุขุมวิท52ถ้าเกิดว่ามารถไฟฟ้าก็ลงสถานีอ่อนนุชเนาะเดินเข้ามาข้างๆห้างสรรพสินค้า <laughs> ข้างๆตรงเนี้ยค่ะเดินเข้าซอกมันนิดเดียวแล้วก็อยู่ซ้ายมือคุณก็จะเห็นบรรยากาศที่มันมีความแตกต่างจากความเป็นตึกอะเอาจริงๆนะตึกล้อมรอบเรามากนะคะตอนนี้ที่อยู่อะมองไปทางนี้อย่างมีคอนโดขึ้นข้างนี้ก็จะมีว่าโอ้โหข้างหลังนี่คอนโดหมดเลยรถไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยใครอยากหาธรรมชาติที่แบบไม่ต้องไปไหนไกล มาที่นี่ได้สูดอากาศตามคอนเซปต์ของเจ้าของร้านที่เขาอยากจะให้เป็นป่ากลางเมือง
สนับสนุนโดย
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
The Walk Community 24 ชั่วโมงช็อปชิมครบใกล้ๆบ้านย่านเกษตรนวมินทร์
แวะเวียนมาที่เยาวราชกันสักหน่อยนะคะ ถ้าพูดถึงย่านนี้เนี่ย คนที่จะพาเราเที่ยวได้อย่างชำนาญ ก็ต้องเป็นพี่หมวยใหญ่อย่างพี่เจนนิเฟอร์คิม ที่พารถเมล์เดินหาของอร่อยทานในซอยแปลงนาม แล้วก็ยังพามาพักผ่อนบนโรงแรมเปิดใหม่ใจกลางเยาวราชกันด้วยค่ะ
ร้านนี้พี่คิมแนะนำมาก
ใช่ไฮไลท์ของแม่คือร้านบะหมี่เกี๊ยวกุ้งแล้วก็ใส่ปูด้วยนะคะหมูแดงเฮียแสงนี่ขายดีหรือว่าทำน้อยยังไงเฮีย
โอ้เลิศ
ขายได้แต่กี่โมง
ถึงกี่โมงคะ
ถึง บ่ายโมงถึง3 โมงครึ่ง
ใช้เวลาแค่3 ชั่วโมงครึ่งเองเหรอ
ไม่เกิน4 โมง3 ชั่วโมงเกลี้ยงแล้วราคาสมเหตุสมผลมากบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงห่อเท่าไหร่เฮีย60 บาทเฮียขายได้ยังไงไม่รู้
เฮียแสงขายนานแล้วไหมคะ ว้าว20 กว่าปีแล้ว
ใช่ก็มีซุปเปอร์คาร์จอดอยู่หลังแฟลตเนี้ย
เลิศเลย
<laughs> เดี๋ยวมาชิมกันนะว่ามันอย่างที่แม่พูดหรือเปล่าคือกินมาเป็น10 ปีแล้วสำหรับเจ้านี้นี่หนึ่งในไฮไลท์ของซอยแปลงนาม
อาศัยกรุงเทพไชน่าทาวน์ตามที่พี่คิมบอกเป๊ะมันน่ารักมากนะคะทีนี้พี่คิมเมื่อกี้นี้เราไปแบบว่าเดินมาเยอะขอน้องนั่งแป๊บหนึ่งได้ไหม
<laughs> เหนื่อยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี้นะเวลาเดินก็คือจะแบบเริ่มแบบปวดหลังปวดขาอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอาการคนแก่
รุ่นนี้แล้วใช่ไหมไปแอบไปนั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะพี่คิมชวนมาดีงามมากค่ะมันเป็นที่แบบว่าพักอาศัยที่น่ารักเหมาะกับชื่อโรงแรม
ค่ะ
อาศัย Bangkok Hotel นะคะเดินหลุดจากโซนที่เป็นแบบว่าห้างสรรพสินค้าในเวิร์กที่เป็นแบบไชน่าทาวน์ตึกเนี้ยขึ้นมาชั้น 4 นี่เลยค่ะ
มันเงียบ
เข้ามาคือสำหรับใครที่อยากจะมานั่งทำงานอยากดูในโซนแบบ co-working space เขาก็จะมีห้องเนาะแล้วก็จะมีแบบว่าจุดต่างๆที่หลายคนก็มานั่งทำงานหรือจะมาแบบว่าทานอาหารก็ได้อย่างโซนที่เรานั่งอยู่นี่คือ Jam Jam Eatery and Bar พี่ดูสดชื่นดูสดใสพี่ดูไม่เห็นเหนื่อยเลยหนูถึงบอกว่าต้องมานั่งพักของหนูเนี่ย
ไอช่วงที่ไม่สดใสช่วงที่เหนื่อยก็มีนะจะเอาอะไรกับพี่รถเมย์พี่อายุ55แล้วปีนี้ร้องเพลงทุกวันมา30 กว่าปีไม่แก่พี่ไม่รู้ว่าไงนะ
ค่ะ ไม่แต่แบบว่าเอาจริงๆนะเราจะมีโอกาสได้เห็นพี่คิมอะไลฟ์หรือว่าลงคลิปวิดีโออะไรต่างๆใน IG ในอะไรในช่องทางของพี่ส่วนใหญ่พี่ไม่แต่งหน้านะน้องเห็นคือแบบหน้าสดตลอด
ช่วงแรกๆเลยหน้าสดคนก็ว่ากันนะว่าอุ้ยไอ้อึ้มอาซิม
เขาเรียกซิมใช่ไหมคะ
อาซิมอาอึ้มอะไรเงี้ยไอ้ความที่อายุมากเนี่ยนะไอ้รอย หน้าผากเนี่ยเป็นริ้วๆๆๆมันมาแล้วก็ตีนกาอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ใต้ตา ร่องแก้มนี่เกลียดที่สุดเลย เพราะว่าร่องแก้มมาปั๊บมันจะยิ่งดูแก่แล้วรูขุมขน
มันจะเห็นชัด
มันจะเห็นชัดมากมากแล้วแบบ
อืม
ขายขี้หน้า มีอยู่วันหนึ่งพี่ไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งปกติเป็นคนไม่ได้สนใจใส่ใจเรื่องความสวยความงามใด
ค่ะ
ๆ แต่หน้าเขาดูแบบ อิ่มใสมากเลย พี่ไปทำอะไรมาทำไมหน้าพี่ดูอิ่มอิ่มใสๆช่วงเนี้ยพี่ใช้เซรั่มที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์
โอ้โห
ไอ้กระปุกแดงๆพอกระปุกแดงๆในหัวเรามีอยู่กระปุกเดียว
ค่ะ
ไตรลาจีน่าคือมันแวบไปแวบมาอยู่ในทีวีฉันไม่เคยใช้วะแต่พอพี่คนนี้พูดด้วยความที่เราสนิทกัน ฉันจะรออยู่ทำไมล่ะจ๊ะก็ใช้ ก็ไปซื้อมาเลย เห็นกระปุกแดงๆอย่างนี้นี่แหละค่ะคุณไตรลาจีน่าเวลาเปิดดูเนื้อครีมเขานะนี่เข้มข้นไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็ซึมง่ายเห็นไหมนี่คว่ำไปนี้ไม่หกเลยนะคะคุณเวลาทาหลังมือนี่รู้ทันทีเลยนะ
อ่า โหมันดูชุ่มชื้นมาก
เนื้อเซรั่มแบบนี้นะคะคุณ รู้เลยว่าของเขาดีจริงๆนะคะ
ค่ะ
ช่วงแรกที่พี่ใช้เนี่ยนะไอ้ที่เขาว่าหน้านุ่มชุ่มชื้นอ่ะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเค้ยได้ยินมานานมากแล้วนะทำไมพี่ถึงเพิ่งมาใช้ไปทำอะไรอยู่เฮ้ยมันไม่เกินเลยกว่าไปกว่าที่เขาพูดให้เราฟังเลยมันเป็นแบบนั้นจริงๆพี่เห็นแวบไปแวบมาเป็น10
โอ
ปีขึ้นไปอะที่พี่เห็นอย่างเงี้ย แต่ความที่พี่รู้สึกว่าเราเป็นคนในวงการ
อืม
เรารู้ว่าคนส่วนใหญ่เขาจ้างมาพูด
อ่า
ไม่ได้ใช้จริงหรอกพรีเซนเตอร์บางคนก็ไม่ได้ใช้จ้างมาพูดเฉยๆหรือคนบางคนก็มาพูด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 อะขายโปโปโปไปแต่พอพี่มาใช้ไตรลาจีน่าเนี่ยไอความคิดของพี่เนี่ยเปลี่ยนไปเลยรถเมย์มันดีจริงๆมันไม่ได้เกินกว่าสิ่งที่เขาเอ่ยอ้างสรรพคุณมาเลยใช้มาสักระยะหนึ่งนะคะไอ้ริ้วรอยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะแบบมันจะมีริ้ว
อ๋อ ปกติมันจะมีร่อง
ตีนกาก็แลดูเบาลงตรงเส้นหน้าผากก็แลดูเบาลงร่องแก้มนี่เห็นชัดเลยว่ามันแลดูเบาลงนะคะหน้ามันก็ดูใสขึ้นแล้วที่สำคัญพี่ไม่แพ้ซึ่งพี่เคยใช้แพงๆ แสบหน้าแบบแสบหน้ามากนึกในใจช่างมันเดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงมันจะหายแสบครึ่งชั่วโมงหายแสบพอทาอีกวันก็อย่างนี้อีกแสบบอกโอ้ฉันไม่ทนแล้วถ้าจะต้องทนใช้ปุกละเป็นหมื่นแล้วมันแพ้อย่างนี้อันเนี้ยไม่แพ้เลย
โอ้ อ่า เย็นสบายผิวเลยใช่ปะคะอืม
ใช่ดีงามมาก ดังนั้นบอกก่อนเลยว่าโปรที่เจนนิเฟอร์คิมมาให้วันนี้นะคะไม่เคยมีใครให้นะคะต้องเจนนิเฟอร์คิมคนเดียวเท่านั้นค่ะพี่กล้าพูดตรงนี้เลยว่าในขบวนพรีเซนเตอร์ไตรลาจีน่าเนี่ยฉันคือคนที่ให้โปรได้ ดีที่สุดเยอะที่สุดขอทีมงานเขาเลยนะคะว่าอย่าให้ฉันเสียหน้านะคะเงินไม่มีเงินเดือนยังไม่ออกนะคะไม่ใช่ปัญหาค่ะไม่ต้องคิดเยอะตอนนี้คิดว่าจองให้ทันก่อนคุณเพราะหมดเร็วมากต้องโทรจองมานะคะโทรมาตอนนี้นะคะที่1577หรือ LINE แอดไตรลาจีน่านะคะ200 สายค่ะวันนี้นะคะซื้อ1กระปุกใหญ่ แถมอีก1กระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีก3กระปุกเล็กนะคะรวม5ชิ้น 8,800 บาทเหลือเพียงแค่ 1,990 บาท เซรั่มล้วนๆอย่างนี้นะคะ ไม่มีอะไรปนเลยนะคะ ใช้ได้นาน 3 เดือนตกวันละเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้นค่ะ
อุ้ยตายแล้วอยากจะโทรไปบอกแม่ว่าต้องรีบกดโทรมานะเธอเพราะว่าปกติมาม่าใช้แต่ว่าที่หนูเห็นโปรเต็มที่เหมือนที่หนูบอกอะมัน4ไงคะแต่นี่คือเซรั่มมา5เนี่ย
ที่บ้านก็ใช้ ใช่ เซรั่มล้วนๆเลยค่ะ
โอ้ตายแล้ว
ของเกี่ยวข้องกับความสวยทำไมให้เจนนิเฟอร์คิมบอกมาพูด ฉันไม่เคยพูดถึงว่าหน้าฉันสวย แต่ฉันบอกเลยว่า
ผิวฉันดี
ผิวฉันสวย
นี่
ผิวฉันดี เพราะว่า เป็นคนที่ไม่ได้ขายความสวย แต่ขายความจริง ถ้าความจริงเป็นอะไรเป็นอย่างนั้นเลย
ให้มาขนาดนี้เอาจริงๆแล้วอยากจะให้คุณผู้ชมโชคดีเฮงๆแล้วก็ได้ใช้ในสิ่งที่ดีจริงๆคุณแม่200สายมันไม่พอเอาจริงๆนะยิ่งโปรนี้ใครๆก็อยากได้ขอเพิ่มได้ไหมคะ
เพิ่มไปอีกเลยคะไม่ต้องถามทางนี้เดี๋ยวฉันค่อยไปเถียงกับมันทีหลังแม่จะให้เพิ่มอีก100สายเลยค่ะเงินมีเมื่อไหร่ค่อยจ่ายนะคะส่งฟรี รูดบัตรได้หาโปรดีขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะต้องเจนเฟอร์คิมคนเดียวที่จะให้โปรอย่างนี้ได้นะคะวันนี้มาทั้งทีนะคะคุณต้องรีบจองไม่อย่างนั้นหมดจองจองจองที่1577 หรือ Line แอดไตรลาจีน่านะคะ1กระปุกใหญ่แถมอีก1กระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีก3เซรั่มล้วนๆ5ชิ้นอย่างนี้ 8,800 บาทราคาเกือบหมื่นไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายเบาๆแค่ 2,990 บาทใช้ได้นาน3เดือนตกวันละ35 บาทเท่านั้นนะคะไม่ใช่พี่คนเดียวที่ใช้นะ
ค่ะ
พี่หมูดีหลกนะคะปานธนพรเชฟป้อมปุ้ยพี่มนวันนะคะนีโน่พี่แซมนะคะพรีเซนเตอร์ของไตรลาจีน่าคุณต้องได้ลองใช้สิ่งนี้แล้วผ่านตัวคุณจริงๆประสบการณ์จริงๆไม่ต่ำกว่า1ปีไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์เหลือไม่น่าถึง100สายแล้วนะคะ
อืม
ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งนะคะโทรมาตอนนี้ที่1577 หรือ Line แอดไตรลาจีน่าค่ะซื้อ1กระปุกใหญ่แถมอีก1กระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีก3เป็น5ชิ้น 8,800 บาทเหลือเพียงแค่ 2,990 บาทนะคะเซรั่มล้วนๆไม่มีอะไรเจือปนนะคะใช้ได้นาน3เดือนตกวันละแค่35 บาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีรูดบัตรได้หาโปรดีขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะต้องเจนเฟอร์คิมคนเดียวที่จะให้โปรอย่างนี้ได้นะคะวันนี้มาทั้งทีนะคะคุณต้องรีบจองไม่อย่างนั้นหมดจองจองจองที่1577 หรือ Line แอดไตรลาจีน่าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพิกัดของเราในวันนี้เรียกว่า2บรรยากาศเนอะแต่อยากจะแนะนำให้สุดสัปดาห์นี้ถ้าเกิดยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็แวะเวียนกันออกมาสูดบรรยากาศต่างๆกันได้ใครชอบความคลาสสิกของตึกเก่านะคะก็ไปกันได้ที่ patina หรือใครจะชอบความเป็นธรรมชาติก็มา thewoodland ได้เลยนะจ๊ะสัปดาห์หน้าเราจะพาไปที่ไหนต้องติดตามส่วนใครอยากดูเราย้อนหลังค่ะมีสถานที่เด็ดๆต่างๆมากมายเลยดูเราย้อนหลังได้นะคะจากช่อง YouTube My Channel Official คุณพิมพ์เข้าไปคำว่า One Day Special โอ้โห เรามีสถานที่แนะนำมากมายเลยค่ะ ให้เป็น list ของคุณอีกเยอะเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ Patina Bangkok รวมไปถึง thewoodland ด้วยค่ะ สัปดาห์หน้าเป็นที่ไหนต้องติดตามทุกวันเสาร์นะจ๊ะ บ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะ สวัสดีค่ะ ได้แอคคุยกับใครอ่ะคุยคนเดียวพี่เขาไม่อยู่ <laughs> แอคคุยกับใคร คุยกับตัวเองในกระจกได้ค่ะโอเคนี่นะสั่งอันนี้อันนั้นเอาอันนี้อันนู้นอันนั้น โอเคอันนี้ดี